เอาเออก่อนนี้ว่าเป็นหมอลำ
เออ ก่อนสิมาเป็นหมอลำ เออ
ยก
ตั้งแต่กี้ก็
เอาเดี๋ยวก็อย่าง
แต่กี้ช่วงนั้น ช่วงเริ่มแรกก่อน ช่วงเรียนศูนย์เด็กหั้นคืออยากเป็นนางรำก่อน อยากเป็นนางรำก่อนเท่านั้น เออ อยากเป็นนางไหแต่กี้หั้น อยากเป็นนางไหตั้งแต่ศูนย์วัด
ดู จบเลย
เออโทรบอกให้แม่ซื้อไหมาให้แหน่
เออ อืม
ก็บ่มีแหล้ว ก็จักแม่ก็จักสิไปซื้อไหอยู่ไสได้
เดี๋ยวเดี๋ยว เรื่องจริงมั้นี่
เออ
เรื่องจริง
บ่แม่นแต่งแมันบ่
บ่ได้แต่ง
เออบ่ได้แต่ง
เออ ก็หาไหมา
นี่
หา แม่ก็หาซื้อบ่ได้
เอาเกลียดบ่
เออ บ่เครียดข้อยก็ย่างจื่อได้
เออบ่เกลียด
บ่มีไผอยู่เรือน ปิดประตูเรือน
เนี่ย
ข้อยไปได้ปิ่นโตมาบัดนี้
ปีปีพศหยัง
จำปี พ.ศ. บ่ได้ แต่ว่าตอนนั้นเรียนอยู่ประมาณอนุบาล
เอา โอ้ยจะเป็นตัว
สิหรือ ป. หนึ่ง นี่แหละ นี่แหละอยู่ระหว่างนี้ ก็ได้ปิ่นโตมาก็ตั้งโต๊ะญี่ปุ่นขึ้น
จักอันจักอันจักอัน
โต๊ะญี่ปุ่นขึ้นใบหนึ่ง
บินตัวจักอันใบหนึ่ง
โต๊ะประมาณเจ็ดอันนี่ล่ะ
เอาปิ่นโตมัน
มีโต
สองอัน
ปิ่นโตมัน
โอ้
สองอัน
ก็เป็นอันนั้นอยู่
สองอันเลย
ไปเอาหมอนมาเรียงเพราะว่า อั่น โต๊ะมันต่ำอะนะ
อืม
มันดีดบ่ถึง เอาหมอนมาเรียงมาเทินมาเทินกัน
เออ
เออ
ไปได้ไอดอลมาได้ใส่ตอนนั้น
อั่น แผ่นซีดีโปงลาง
เออโบราณสะ
เออ
วงไหน
ออน
อิหยังวะ มูลมังอีสานอิหยังนี่แหละ
โอ
เอาบอกมันมัน้มีหอดแผ่นซีดีพุ่นบ่
เมื่อมีนี่มีมีมีกันยังวะ
มีมันมีอยู่มูลมังอีสานอิหยังนี่แหละมันเล่นเป็นเพลงมา
มี บ่ต้องถามเลยว่าวงใด
ก็เปิดซื้อแผ่นมาเปิดเบิ่ง อู้ มันคืออยากเป็นนางไหแท้วะ เออ มักแรงคลั่งไคล้
เออ
ได้ปิ่นโตมาก็เรียงแล้วเปิด
แต่งหน้าวะ
ซาวบ่ได้แต่ง เปิดซาวขึ้นก็ดีดบัดนี้ เออ
บ่เล่นเลย
ดีดโอ๊ย เล่นในเรือนม่วนคือหยังนี่
เออ
เออ
เออ มื้อใหม่มา
ว่าเล่นเล่นมานี่นะอี
ตอนน่ะ มื้อใหม่มาก็เริ่มแล้วไปเปิดตู้ เอาซิ้นแม่ใหญ่ออกมาแล้ว เอาซิ้นแม่ใหญ่มานุ่งได้บัดนี้
เรื่องจริงมันบ่นี่
เรื่องจริง
บ่ได้แต่ง
บ่ได้แต่ง เอาซิ้น เอาซิ้นแม่ใหญ่มานุ่งแล้วบัดนี้ โอ้ย นี่คือช่วงยุคแรก
โอ้ยอยู่แก
ยุคเปลี่ยนแปลงบัดนี้
พี่ตอน
ยุคที่สองมาบัดนี้ อยากเป็นมือพิณ
บุ้ย
ช่วงเรียนอยู่ประมาณ
ปอ
ป. สอง หรือ ป. สาม นี่ล่ะบ่รู้
เออ
แต่จำได้อยู่ ว่าอยากเรียนพิณ
เออ
อั่น ก็มีผู้เฒ่า อั่น พ่อใหญ่ศรีนาคในบ้าน บ้านหนองเขียน
เป็น เออ
เขาไปสอนดีดพิณเด็กน้อยในโรงเรียน
โอเค
ก็บ่ได้สอนดีดดอก ก็ดีดให้เบิ่งซื่อซื่อหั้นล่ะ
อืม
จักสอนแนวใดบ่รู้ สอนดีดให้เบิ่งก็ นักเรียนก็จักสิดีดจั่งใดแล้วดีดบ่
เออ
เออปสอง
เป็นแล้วเออ
เออ
แล้วนะ
เออ อ้ายข้อยก็เอาพิณมาหัดแล้ว ก็ลักดีดแล้ว ตึงตึงตึง ตึงตึง สองสาย ตึงตึงตึง ตึงตึง พอดีดบ่เป็นเดะ
อืม
แล้วก็ไปเฮ็ดพิณสายขาดบัดนี้
เอ
ย้าน ก็เลย มากุมเอา อั่น สายพิณน่ะมาต่อกัน
อย่านายดา
เออ ย้าน ปลดเอาสายพิณเลยเอามาต่อกันบัดนี้
โอ้
เอามาพันพันเอามา เอา อั่น คีมมาหมุนหมุนหมุนต่อกัน
โอ้ต่อกัน
เออ
ต่อสาย
เออต่อให้มัน เออ ต่อให้มันเป็นคือเก่า
เป็นคือเอาบ่ไปนี่
เออ ก็เป็นคือเก่า ก็ตึงสายไว้
เออ
เฮ็ดคือบ่มีหยังเกิดขึ้น
เออ
เออ
ด้วยเออ
โอ้
เออ
ด้วย
เปลี่ยนบัดนี้ ช่วงหนึ่งบัดนี้ อ้ายข้อยไปเรียนแคนบัดนี้ เออเรียนแคนมาใหม่ใหม่เนาะ
อืม
ก็เริ่มสิเป็นเหลี่ยมเป็นลายแล้วล่ะ หลักไหลบัดนี้ หลักไหลอีหลีอีหลอ
อืม
บ่มีเวียกมีงานหยังก็เป่าตายแต่แคนหั้นก็เลย มึน
<laughs>
เดี๋ยวแม่น
มึน
เหมือนเลย
มึนแรง
แม่นคนที่ว่าอันนั้นบ่ที่ว่าฉันไปบ้านเธอแล้วเขาเล่าเล่ามาอันอันนี้อ้ายแม่นคนนั้นบ่
บ่
เออ
เอาคนนั้นเลยบ่
เออเออ
อืม เออ
จับแคนได้แล้วสามดวงฟาดเข้ากับประตูเรือน ดวงหนึ่งฟาดเข้ากำแพง
เออ
บ่เป็นหยังบัดนี้แคนบ่เป็นหยัง
เอา ส้นวะ
ก็เลยเอามาลองเป่าเบิ่งเอ้ามันคือยังดังคือเขาวะ
โอ้
ก็เลยจับเอาไปยัดลงโอ่งไปแช่น้ำอย่าให้มันตายหั้นนะอย่าให้แคนตาย
เออ
บ่
แค่นั้นใจบ่ออก
กูก็ว่าเอาแฟนเอาแคนไปจุ่มน้ำให้มันตาย
เออ
เออ อย่าให้มันตายอย่าให้มันมุนน่ะนะบ่อยาก
ไม่ ตายบ้างนี่
บ่เป็นหยัง
อ่าส้น
เออแต่ถูกแม่ใหญ่ด่าตอนนั้น จื่อได้อยู่แม่ใหญ่ก็ด่า
เนี่ยเกลียดบ่
ก็บ่เครียดนะก็มึนอยู่
เออบ่เกลียด
เริ่มบัดนี้
ต่อ
สิมาช่วงสิมาเป่าแคนเป็นเดะบัดนี้
โอ้
อั่น อยู่ประมาณ ป. สี่ ป. ห้า นี่แหละ มื้อนั้นฝนตก
อืม
ยามมื้อแลงฝนตกฟ้าร้องบึ้มบึ้มบั้มบั้ม ก็เลยลองเอาแคนมาเป่าเบิ่ง
อืม
เป่าไปเรื่อยเรื่อยหั้นแหละลัดธงลัดธง เขาเจ้าเอิ้นลัดธง
อ่าตู้รุตู้รุตู้รุมาบัดนี้
กำนิ้วแล้วก็ บ่รู้บ่รู้ตู้ดุดหยังรู้แต่ว่าเป่าเข้าเป่าออก
เอาตู้
บัดนี้รู้สึกว่าเป่าไปเป่ามามันเป็นเพลงอันนั้น
อืม
เพลงลอยกระทง เออ
เด็กกำขอดบ่บัดนี้
เออ บ่รู้บ่จักคอร์ดจักหยังตอนนั้น รู้จักแต่ว่ากำนิ้วแล้วรู้สึกว่าเป่าไปเป่ามาน่ะ
อืม
ขยับนิ้วไปมาแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นเพลงลอยกระทง
อืม
เออ บัดนี้ก็เริ่มมาแล้ว อ้ายก็มาสอนแล้วบัดนี้บอกโน้ต อั่น
โอ้บอกโนดเลย
ตือ ดือ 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 อิหยังนี่มันสิออกเป็นจังหวะอิหยังนี่ล่ะ
เอาบ่ได้บอกโดเรมีบ่
บ่ บ่ได้บอก บอกแค่ว่านิ้วนี่ นิ้วนี่มันเป็นเสียงนี้เสียงนี้เพราะในบัด
เออเนี่ย อืม
บัด
เขาเขาเขาเอิ้นว่าจั่งใดแต่ก่อนเนาะเขาเอิ้นว่าจั่งใด
เอิ้นว่าจั่งใด อิหยังคือหยัง อิหยังจั่งใด
แบบว่าสมมุติเอามันเป็นโดเรมีฟาซอลลาทีแม่นบ่
บ่ได้มีบ่โดเรมีซอลมีหยัง
เออเขาตีตีตี
ดือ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 นี่
เออเออเอาเสียงแนวไหน
นี่ นี่ข้างนี้ให้กดสองลูกตัวนี้ ข้างนี้ให้กดสามลูกตัวนี้แล้วก็เป่าให้ฟังว่ามันสิเป็นเสียงไหลเสียงขึ้นจั่งซี้
โอ้ อ๋อ
ข้อยก็เลยนี่ ขึ้นฮอดปัจจุบันก็คือยังบ่รู้โน้ตหั้นนะอันนี้ก็เคยเคยเรียนมาแนวนี้
โอ้ แบบว่า มันซี้แบบมันนี่
เออใช้ความสัมผัสแล้วก็ฟังเสียงเอา
แบบ
เออเออ
แบบเอาลิ้นแตะเอา
กูละ กูละเมื่อยกับคนถามเลยเด้
เออ
เออ
เอาต้องสอนไง
เออ
เอามามาบัดนี้ต่อ
สัมภาษณ์เด้อ เอาต่อ
เออ ก็เริ่มมา อะลายหยังวะ
เจาะ
ตือ ดือ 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 อิหยังบ่รู้มันสิออกเป็นคือจั่งตังหวายนี่แหละ
ไล่ อืม
ได้ ตื้อ บัดนี้ ได้ประมาณสามสิบมื้อก็เลยลอง อั่น ก็เพิ่มเลเวลความฉลาดขึ้น
อืม
ตือดึด ตือดึด ตืด ตือ
โอ้
เออ เออ ช่วงแรกเริ่มเป็นใหม่ใหม่แล้ว
จังหวะ
เออ เริ่มเห่อแล้ว ถือแคนไปโรงเรียนนำแล้วบัดนี้
ไปโรงเรียนไหน
โรงเรียนบ้านโพนแพงโรงเรียนประถม
เอาตอนนั้นมันบ่แม่นเนาะ
โชว์และแสดงกล้ามดาก
เนอะ
ว่าเจ้าของเป่าแคนเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ตอนนั้นเป็นกระเทยเหรอวะ
บ่ทัน บ่ทันเป็นครับ เป็น
โอ้
โอ้ย
ผู้ชาย
บ่ได้เป็นเลย
มึงจะมาถามหยังเป็นแต่
เออ
อ๋อว่า
วีไหนพุ่น
<laughs> หมอลำถือมีด
มีดนะอยู่ในมือนี่
เฮ้ยชอบชีเบียดอย่าถือมีด
วะ
มันสิเบียด
ใจเย็น ใจเย็นมันวิดกูวิดกัน
ก็เป็นผู้ชายหั้นล่ะบ่ได้เป็นกะเทยดอก
โอเคโอเค เอาต่อต่อ
เออ ฮอดไสล่ะ ลืมละ
เอออัดอัดถือแขนไปโรงเรียน
หอดถือแคนไปโรงเรียน
เออถือแคนไปโรงเรียนแสดงกล้ามดาก
เออ
อืม
ก็เป่าบ่เป็นดอก
โจ้มัว
กระเป๋าตื้อตื้อ
เออ
ตื้อบัดนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนเก่าบัดนี้
อืม
เขาเจ้าก็เอ็นดูเนาะ อือ ได้รับตำแหน่ง
โอ้ยรับแต่แรง
ไปทำความสะอาดห้อง ผอ.
โอ้ย
เออ
ตายแล้วเนี่ย
ตื่นเช้ามาแต่ละมื้อแล้วบ่เฮ็ดหยังแหละ จับไม้กวาดได้คานหนึ่งแล้วกับแคนแล้วแล่นเข้าไปห้อง
อืม
ผอ. ทำท่าไปปัดไปกวาด
เออ
เออ ก็เป่าแคนในห้องน่ะ ตื้อดึดตื้อดึดตึ๊ดตึง มันสิมีช่วงสองช่วงเออ
สลาดเลย
สลัดบ่ เพราะว่า อั่น
หมอนี่สลาดเลย
ยามมื้อเช้ามันสิมี อั่น เขาให้ไปล้างห้องน้ำ อั่น ไปเก็บกวาดความสะอาดบ่
โอ้ ข้าม
ขี้คร้านนะ ก็ได้ไม้กวาดแล่นเข้าห้อง ผอ.
เออ
ไปกวาดกวาดกวาด เออ ลางเทื่อ อั่น เลาก็ให้เงินซาวบาทสิบบาท
อืม
เออ
ค่ามาทำความสะอาด เออ แล้วบัดเนี้ย
เออ
อีกช่วงหนึ่งก็ ช่วงนั้นก็คือรำเป็นแล้วล่ะ ก็รู้สึกว่าโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ ล่ำเนี่ยอะไรเอา
รำ
ก้อนแรกเอาก้อนแรก
กลอนแรกก็ กลอนแรก อั่น อิหยังวะ
ว่าจั่งใดเอาลอง
สาวนักเรียนตำตอ
เออ
เออ
คีย์ใดบัดนี้จำคีย์ได้บ่
บ่รู้คีย์หยังบ่รู้ บ่รู้อย่ามาถามเรื่องคีย์ตอนนี้
ปอใดล่ะตอนนั้น
เออบ่เลย เอาลองเทศมึงมันเป็นแนวไหน
มแล้วบ่
บ่ทันได้ขึ้น ม. ตอนนั้นยังเป็นประถม น่าสิอยู่ป.
เอาเนี่ย
อั่น ป. สามบ่ ป. สามกับ ป.
ไปฟังเทปใดตอนไปฟังเทปใด
สี่นี่แหละ เทปของ อั่น แม่มลฤดี พรหมจักรครับฟังในวิทยุ
โอ้
ต้นฉบับ
วิทยุเล่นบ่
ต้นฉบับแม่นครับ ช่วงนั้นบ่ทันมี
แบบ
อั่น
แม่ใหญ่วิทยุของแม่ใหญ่เล่นบ่
แม่นยังมีวิทยุธานินทร์เดะ
ไอ้ชินถามหนู
โอ
ใกล้ใกล้
เมมเต็มแล้วว่าดิ
้
อีหลี
เออ
เออ
การสิเต็มอย่าถามหนู
บ่เอาเออเอา
อ่ะเล่ามาเล่ามา
วิทยุธานินทร์เออ
เออต้องเราเด้อใช่ไหม
แล้วมันก็สิมีโทรศัพท์ อั่น ที่มันสามารถบันทึกเสียงได้หั้นแหละ
เออ
อืมอืม
เออ ก็บันทึกในหั้นแล้วมาแกะความลำในหั้นแหละ รำสาวนักเรียนตำตอ
เอามันพูดได้ด้วย
แต่ก่อนหน้านั้นก็มีอยู่ ก่อนหน้านั้นมีกลอน อั่น กลอนอันนั้น ลำผู้ไท อั่น อิหยังวะ อ๋อ อั่น ลำผู้ไท อั่น เฮ็ดอิหยังก็บ่ได้
อืม
มันบ่ได้หยัง
นั่งเฮ็ดเวียกมันบ่ได้น่ะบ่
ลำผู้ไทเฮ็ดหยังก็บ่ได้ บ่
อืม
บ่ บ่รู้ บ่จักกลอนลำหั้นนะ ก็มีแต่ อั่น ให้อ้ายเป่าแคนก็เฮ็ดอิหยังก็บ่ได้ เฮ็ดอิหยังก็บ่ได้
บ่บ่ดอก
แล้วก็โอ๊ยน้อ เฮ็ดอิหยังก็บ่ได้ นี่คือกลอนแรก
อ่า
ลำผู้ไทกลอนแรก
สรุปวันนี้มาไอ้เป่าแคนน้องลำ
กลอน เออเออ ก็เริ่ม
โอ
เริ่ม อั่น
้
เริ่มอันนี้แล้วเออ
เดี๋ยว ขออนุญาตเหี่ยวกันครับเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ต่อเอาสัมภาษณ์
แล้วบัดนี้ขึ้นมา ช่วงหนึ่งแล้วก็
อืม
มาได้กลอนสาวนักเรียนตำตอ
จบต่อ
อืม
เออ ก็ มื้อนั้นปีใหม่โรงเรียน ครูก็เลย อั่น ให้แสดงความสามารถ
อืม
เออ ก็เลยขึ้นได้ร้องเพลง อั่น สาวนักเรียนตำตอ ก็เลยได้จกสลากก่อนหมู่บัดนี้ จกสลากจับรางวัล
อืม
ในหั้นได้ขนม โอ้ย ดีใจขนาด ได้เงินได้ทิปซาวบาทพู้นใดแต่กี้
อืม
ครูอั่นเอาให้เลาชื่อหยังวะ เลาชื่อหยังนะ จำชื่อเลาบ่ได้แหละ บัดนี้ แล้วเลาย้ายมาเรียน อั่น มาสอนอยู่โรงเรียนพระลาน คันไผไผเบิ่งก็คือ
อืม
สิจักอยู่ดอก มั้ง บ่จัก บ่รู้
ไป
ลืมชื่อเลาอีกแล้ว เลาชื่อหยังวะ เลาสอนคณิตศาสตร์
อืม
เออ ต่อมาอีกช่วงหนึ่งบัดนี้ เริ่มขึ้นมัธยมมาบัดนี้ อือ
มัธยมนี่คือมาเขาอยู่เขมราฐเลยบ่
บ่ทันได้เข้ายังอยู่โรงเรียนเก่าอยู่ เพราะว่าเรียนฮอด ม. สาม
อืม
อืม
ก็เริ่มมีบทบาทขึ้นแล้วบัดนี้ เออ เริ่ม มีบทบาทหลายอย่างหลายสิ่ง อืม อิหยังแหน่ล่ะมันก็จื่อบ่ได้เว้ย
เออ
ก็มาฟ้อนนำกลองยาวนำแหน่ อื้อ
ป๊าด
ฟ้อนนำกลองยาว
วันเนี่ย
แล้วบัดนี้ช่วง ม. สอง ม. สาม โรงเรียนมีวงกลองยาวบัดนี้ เออ มีวงกลองยาว
เขาเขามีของหยังแหน่
มีกลอง อั่น กลองยาวตั่ว
ของเหี่ยวของสั่น
กลองยาว เออ กลองยาวแล้วก็กลองพาเหรด
มีสมาชิกจักคน
มีหลายอยู่ มีนักเรียนมีแต่คนอยากเล่น มีแต่คน ช่วงตั้งใหม่ใหม่นี่นักเรียน โอ๊ย เป็นตึมขนาดเล่นบ่เป็นพอคน
โอ
อยู่บ่พออาทิตย์สองอาทิตย์แตกหนีวุ่นวุ่นก็เหลือแต่ซุม
้
อั่น ไทข้อยนี่ล่ะอยู่เล่น ก็ได้รับบทบาทเป็น อั่น มือ อั่น กลองโซโลเอ
โอ้ยมือวางอยู่เลย
อ
อ่าอ่าเขาเขาเรื่องละเขาเรื่องละ
โซโลแหล้วเออ มื้อนั้น อั่น งานวัดภูถ้ำทองเนาะ เออ เขาเจ้ามีผ้าป่ามา เขาเจ้าก็มาให้โรงเรียนไปเล่นกลองยาวให้ เออ ก็มีนางรำหั้นนะ
เออ
ก็ได้มารับบทเป็นมือกลอง อันนี้ ก็บ่อยากเป็นปานใดดอก เพราะว่าอยากไปฟ้อนหลายกว่านะตอนนั้น
<laughs>
ล่าสุด
เห็นเขารำ อั่น มาตีกลองเจ้าของตีกลองแล้วเขาฟ้อนก็ตึกฟ้อน อยากหนีไปหาฟ้อนนำเขาพู้น จักแม่นบ่มัก แต่ก็มีบทบาทอยู่ ก็
ได้บ่
ใช้
เดี๋ยวนะ
ความสัมผัสในการโซโลจากแผ่นซีดีที่เคยซื้อมาฟังหั้นนะ ก็ลองโซโล
เออ
เออ
เพชรที่ดีหยังบัดนี้
แผ่นซีดีกลองยาวอิหยังวะ
ของเหี่ยววงใด
พ่อใหญ่ฉันเคยมีมันสิมีว่าเล่นกลองยาวแล้วแล้วมีหางเครื่องเต้นอยู่ข้างเทิง
แม่นบ่
คนละแผ่น
คือของฉันเป็นกลองยาวเลย
บ่
มันคนละแผ่นซั้น
บอก
มันคนละแผ่น
แปลว่าซื้อคนละล้าน
คนละแผ่น คนละแผ่น
เพราะว่า
คนละแผ่น
ซื้อคนละล้าน
ของฉันมันเป็นกลองยาว อั่น บุญบั้งไฟ เออ
อืม
เออ มันก็มีโซโล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นมันบุญบั้งไฟนั่นอาจารย์อาคมบ่แม่นบ่
บ่รู้
เอออย่าถามนะนะเออเออ
เอออย่าถามดูหลาย
เอาโอเคผ่าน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 
เออ เออจับได้ซะ
แล้วก็ เป็นมือตีอันนั้นในโรงเรียน ตีนิ้งหน่องหั้นนะ
อืม
เออ
โอ
บ่รู้ว่า
ติ้ง้ติ้งติ้งกันวะ
เออ หั้นแหละเออ
อัน
เขาเรียกมิเลล่า
อืม
เออ ใบลาลาอิหยังเกาะ ใบลาบาลีอิหยังนะ
ไอ้ยังลาลาเนี่ยล่ะ ชื่อว่าอะไรนะ
เมโลดี้
ไม่รู้
เมโลดี้บ่กล้าเป่านำเขา สายเมโลดี้เขียวอึมลึมอึมลึมอยู่
<laughs>
ยามมื้อเช้านะ ยามเขา อั่น สิเข้าแถวโรงเรียน
เออเออเออ
เออ เขาก็ไปสอบเป่าปู๊ปู๊ปู๊เป่ามันเป่าแม่มันแนวใดเนาะสายก็บ่จักคัด แล้วเบิ่งสายขาวขาวจนเขียว แล้วบัดยามเป่าแล้วก็ อั่น เอาไปต่อ
เออ
อั่น เปิดก๊อกเลยให้มันไหลลงน้ำแล้วก็มาแกงสะบัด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 ใส่หมู่
<laughs> แม่นเว้ยเอาวิธีทำความสะอาดเนาะ
เออ
เอ้ย ก็อยากเป่าอยู่ก็ไปถอดสายเข้าก็เป่าในเครื่องมันหั้นแหละ กด ก็เล่นเป็นอยู่
นั่นแหละแห่งจังกว่าเก่า
เล่นเป็นอยู่ตัวนั้นเล่นเป็นอยู่
อืม
เมโลเดียน
เออ ดนตรีสากลนี่ก็เล่นเป็น
เออเมโลเดีย
อืม
เออ บัดนี้ก็เรียนฮอด ม. สาม สิจบบัดนี้ก็
อืม
คิดยากแหล้วจักสิไปเรียนไส
อืม
ตอนนั้นอั่นผ่าตัดไส้ติ่งใหม่ใหม่เนาะ เออมีกอง
อืม
เอิ้น ก่อนสิผ่าตัดก็มีงานกลองยาว มื้อคือมื้ออื่นนี่งานกลองยาว
อืม
อืม
พาเลยวะ
แต่ข้อยนี่เที่ยงคืนส่ำนี้แหละเจ็บท้องบัดนี้
เรียบร้อย
นึกว่าเจ็บท้อง อั่น ปวดขี้ก็บ่แม่น เข้าห้องน้ำเจ็บตื่นเช้ามาจนบ่ได้ไปงานกลองยาวนำเขาเจ้า
ก็ไม่ตีแดด
จนได้ แต่ข้อยอิหยังเกาะ
ไม่ไม่ตีแดด
บ่รู้อันนี้บ่รู้เจ้าของสิตายน่ะ
โอ้
อืม
เออ ไปหาหมอ อั่น
โอเค
ไปหาหมอผู้พาไปหาหมอก็เป็นผู้ซ้อน ผู้ป่วยเป็นผู้ขับรถ
เอออีหลีบ่
ผู้ป่วยนี่เจ็บท้องสิตาย
อย่าว่าไปกับอ้าย
บ่แม่นไปกับแม่ใหญ่
โอ้
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ข้างเรือน
<laughs>
บ้าเลย
เจ็บท้องจนย่างจนสิบ่ได้แล้ว
เส้นส่งเข้มแท้วะ
แม่ใหญ่ข้อยไปเอิ้นแม่ใหญ่ข้างเรือนมาว่า
อืมแซ่บบ่
อั่นพา
เข้ม
ให้พาข้อยไปหาหมอแหน่ แรงสิสตาร์ตรถก็จนบ่มี
เข้มดี
ขับรถไปหาหมอ
ซ้ำกันได้เนี่ย
หมอคลินิกหั้นนะบ่แม่นหมอโรงบาล
ซ้ำจั่งใด๋เบิ่งสิ
อืมอืม
ซ้ำกัน
ดอกเออ
อืมอืม
ได้มึงต้องซ้ำกันได้
บัดนี้เขาสิสวนดากบัดนี้
เบิ่งซ้ำ
อืม
เขาสิสวนดากเขานึกว่า อั่น ข้อยบ่ขี้เนาะ
<laughs>
เขาก็ถามข้อยอยู่ว่าเจ็บข้างใด
โอ้โหได้เปิดจริงมาตั้งแต่มันวะ
ข้อยก็ เจ็บข้างขวา
พี่จ๊อบ
เออ
คันเจ็บข้างขวานี่มันสิเป็นไส้ติ่ง คันเจ็บข้างซ้ายมันสิเกี่ยวกับ
อืม
อั่น
กระเพาะ
กระเพาะ เออ ขึ้นเตียงเรียบร้อยแล้วนะ
เออ
บ่ทันได้ถอดกางเกงดอก ขึ้นเตียงเรียบร้อย หมอก็เตรียม อั่น มันเป็น อั่น กลมกลม
เออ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 
อันนั้นมา สิมาแหย่ใส่ดากข้อยเนาะ ข้อยก็ร้องขึ้นว่าหมอครับ ผมเจ็บข้างขวาแหมครับผม
อืม
เขาจะ เอ้า บ่ได้เจ็บข้างซ้ายบ่ครับ ก็เลยว่าแม่นครับผมเจ็บข้างขวาผมเจ็บเจ็บเจ็บ เขาเจ้าเออลงมาลงมาแสดงว่า อั่น เป็นอันนั้นเดะนี่ เขาเจ้าเลยเอายามาให้เบิ่ง เอายาไปให้กินก่อน คันถ้าว่ากินลงไปแล้วมีอาการแปลกแปลกแบบว่าฮากออกซัดออกหยังนี่ นั่น นั่นคือ
ใส่จริง
เออ ไส้ติ่ง
ห้าออกอยู่บ่
ฮากออก ไปฮากอยู่เรือนนั่นน่ะ
อืม
ขี่รถเมือบัดนี้ ได้คราวหนึ่งบัดนี้ วินหัวเข้าบัดนี้ ฮากซัดออก โอเคร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
โทรหาหกหกหกเก้าบัดนี้ มารับ
<laughs>
ซ้ำสิได้ว่า
<laughs> ก็สิก็สิบางทีว่าใส่ไปเองหรอกเนาะ
บ่ได้ขี่บัดนี้เข้าไปในโรงบาลบัดนี้ นั่งเข้าไป โอ๊ย ไปท่า <coughs> ประมาณจักโมงวะ สามสี่โมงตอนเช้านี่ล่ะ
อืม
เออ ไปหาหมอเนาะ
อืม
ก็ไปท่าหมอเพื่อสิได้ตรวจ จักว่าเท่าใดโมง นอนเจ็บอยู่หั้น โอ๊ย หมอก็มาเข้าน้ำเกลือให้โรงบาลนาตาล
โรงพยาบาลยังโรงพยาบาล
หมอก็เข้าน้ำเกลือ
<laughs> เสียบอกเสียโรงพยาบาลเขาบอก
แล้ว
แล้ว
หมอเพิ่นก็ตรวจดีหั้นแหละ เพิ่นก็ก็ธรรมดาเนาะ
เออ
เพิ่นก็ให้นอนเบิ่งอาการ
มานี่บ่เว้าแนวนี้นะ
เพิ่นก็ให้นอนเบิ่งอาการเนาะ
บอ มันกระทุกโรงพยาบาลล่ะ
เออ
เออ เพิ่นก็นอนให้เบิ่งอาการก่อน
เออ
บัดนี้เขาเจ้าก็ส่งตัวลงไปโรงบาลน่ะตระการพืชผลบัด
เออ
<coughs> มาผ่าอยู่โรงบาลตระการพืชผล เฮ้ย นี่แยงยาวเขาเจ้าก็บล็อกหลังนี่
อืม
บ่ได้วางยาสลบดอก
โอ้
ฉีดยานบ่
ฉีด
ฉีดยาทางเออ
ฉีดบอก
โอ้คือกันเลยตัวน่ะ
บล็อกก็มึนลงไปนี่เบิดเขาเจ้าก็เปิด
บอกเลย เออมันมันมันสิแบบเฮ็ดหยังบ่ได้แม่นบ่
เออ เฮ็ดหยังบ่ได้